สวัสดีนูค่ะติว Excel กับนูใน 3 นาทีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเทคนิคที่ชื่อว่าการตัดข้อความค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างนะคะมันจะมีบรรทัดที่เป็น overflow สีฟ้านะคะ แล้วก็การ wrap สีส้มนั่นเอง เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นกันนะคะว่าการพิมพ์ข้อความ ธรรมดาธรรมดานะคะ มันมีความยาวล้นออกมานอกเซลล์เนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้เทคนิคการตัดข้อความมันจะมี ความแตกต่างกันยังไงนะคะ วิธีการในการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีข้อความที่ล้นออกมานอกเซลล์นะคะ ก็คือให้เราไปที่แท็บที่ชื่อว่าหน้าแรกนะคะ แล้วก็ดูตรงกล่องเครื่องมือที่ชื่อว่าการจัดแนวค่ะ จากนั้นหาปุ่มที่ชื่อว่าตัดข้อความค่ะ จะเป็นการตัดข้อความของเรานะคะ ที่ล้นออกมานอกเซลล์เนี่ยให้ไปอยู่บรรทัดใหม่นะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะสามารถมองเห็นข้อความได้ครบถ้วนใน 1 เซลล์นะคะ คลิกไป 1 ครั้งค่ะ เราก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างบรรทัดบนที่เป็นการพิมพ์ยาวๆล้นออกมานอกเซลล์นะคะ กับบรรทัดล่างการใช้เทคนิคการตัดข้อความนั่นเอง ง่ายมากๆนะคะ ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่ลองไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ